ถ้าจะให้พูดถึงตัวละครใน เอส เอส อาร์ ที่ทุกคนน่าจะได้เป็นตัวละครแรกในเกมเนี่ย ผมเชื่อแล้วว่าจะเป็น สาม ตัวละคร นั่นก็คือตัวละครของโกฮัง สีแดง เอ เอส อาร์ พิกโกโลสีเขียว เอ เอส อาร์ แล้วก็โกคูสีฟ้า เอ เอส อาร์ นะครับผม ผมไม่รู้หรอกว่าทุกคนเนี่ยเปิดกาชาที่มันให้มาครั้งแรกเนี่ย ได้เป็นตัวละครอะไร แต่ว่าผมเองเนี่ยเปิดได้โกคูตัวนี้ ที่เป็นขั้น เอ เอส อาร์ นะครับ แล้วคือมันเป็นตัวละครตัวเดียวในสามตัวนั้นนะที่ได้เปลี่ยนร่างเป็นขั้น ที ยู อาร์ แล้วก็ปัจจุบันตอนนี้เนี่ย มันได้ EZA ไปแล้วอ่ะ คือไปนำก่อนใครเลยในสามหน่อนั้นน่ะนะ ขนาดพิกโกโลกับโกฮังยังไม่ได้เปลี่ยนร่างเลยนะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยผม เอ่อภูมิใจนำเสนอมากเลย เพราะว่ามันคือตัวละครที่ผมได้มาในช่วงต้น ต้นช่วงเริ่มต้นของ ไอ ดี เลยนะ เออ คือมันแบบมันผูกพันเยอะอะตัวเนี้ยนะครับ ช่วงเริ่มเกมนี่คือผมใช้มันบ่อยมากนะครับผมนะ เป็นตัวละครสาย support คีให้เพื่อน <laughs> สมัยก่อนนะ เออทำเป็นเล่นนะ เล่นบ่อยนะสมัยก่อนตัวเนี้ยนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันจะเก่งขนาดไหน พอได้รับการ EZA แล้วเนี่ยมันจะมีความสามารถยังไง มาดูกัน ซึ่งก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันก่อนเลยละกันนะครับ วันนี้เรากลับมาในเกม ดราก้อนบอล Z Dokkanbattle อีกแล้วนะครับผม ก็อย่างที่บอกไปนะฮะ มารีวิวเจ้านี่แหละนะ โกคูซูเปอร์ไซย่าตัวละครสุดโอสกูของเรานะครับผม ซึ่งมาได้ EZA มาเนี่ย ความสามารถมีอะไรบ้างมาลองดูกันนะครับ อันนี้คือหน้าตา status หลัง EZA ปลดดาวรุ้งนะฮะ เอช พี หมื่นสองพัน เอ ที เค หมื่นสองพัน Defense เจ็ดพัน ถือว่าไม่แย่นะสำหรับตัวละครสายฟรีนะครับผมนะ ผู้นำนะครับนำให้กับขัดซูเปอร์ไซย่า <laughs> ไม่เลวนะซูเปอร์ไซย่าคีบวกสามนำ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สีฟ้า สีเขียวแล้วก็สีแดงเนี่ยนำคีบวกสามทุกอย่างบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นแคทตัวฟรีผู้นำย่อยของแคทซูเปอร์ไซย่านะ เออ ถ้าใครสนใจก็ลองไปเล่นได้นะครับผม <laughs> นะฮะ ถ้าไม้ตายหลัง EZA นะครับ เพิ่ม เอ ที เค Defense หนึ่ง turn แล้วก็ตี Supreme Damage ตรงนี้น่าจะเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ มั้งตรงนี้นะครับผม ไม่เห็นว่าหนึ่ง turn ด้วยเนี่ย เออ นะ ถ้าเขียนว่าหนึ่ง turn อาจจะเพิ่มประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมตรงนี้นะครับผม ก็ประมาณนั้นนะฮะ ส่วน passive เนี่ย จะมี เอ ที เค Defense นะครับ บวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งต้นนะครับผม แล้วก็ตัวละครตัวนี้จะได้รับ เอ ที เค Defense เพิ่ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมไปถึงการ support ด้วยนะให้กับเพื่อนๆนะครับ support คีบวกสาม แล้วก็บวก เอ ที เค Defense เพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อมีเลือดที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่า ก็คือถ้าคุณมีเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณสามารถมีความสามารถในการ sup ได้นะครับ มีความสามารถในการบวก เอ ที เค Defense เพิ่ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถือว่า support ดีขึ้นเยอะ แต่ก่อนนี่คือ sup แค่ เอ ที เค แล้วก็ sup คีบวกสองคีเอง แต่ว่าพอ EZA นี่คือมันได้ เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็คีเพิ่มขึ้นด้วยถือว่าดีมากนะเออ เป็นตัวละครสาย sup ที่ดีเพราะว่าตัวมันเองผมคิดว่าตัวมันเองมีลิงก์ที่ดีด้วยอ่ะเป็นพวกชาวไซย่าไง ไซย่าวอริเออร์เลสอะไรอย่างงี้พลังขึ้นเต่าซูเปอร์ไซย่าแซดไฟเตอร์เนี่ยเป็นตัวละคร support ที่มีลิงก์ที่ดีอ่ะผมว่านี้น่าสนใจนะครับอืมนะแล้วก็ เมื่อคุณนะครับมีเลือดต่ำกว่า สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะคุณจะได้ความสามารถเพิ่มมาก็คือบวก defense เพิ่ม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีโอกาส high chance ในการติดการ์ด all attack โอกาส high chance คือโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาง่ายๆนะฮะเลือดมากกว่า ห้าสิบ support ได้ เอ ที เค Defense บวก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลือดน้อยกว่า ห้าสิบ จะเสีย passive เมื่อกี้ไปแต่ว่าจะเพิ่ม passive ใหม่ขึ้นมาก็คือบวก Defense เพิ่ม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือจะถึกขึ้นแล้วก็มีโอกาส high chance ในการการ์ดนะครับคือมีโอกาสในการป้องกันได้หนาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะก็คือหมายความว่าเวลาเลือดน้อยนี่คือจะกลายเป็นตัวละครสายตั้งรับทันทีแบบตั้งรับล้วนๆน่ะไม่ได้มีความสามารถในการ sup อะไรเลยนะเออคือความสามารถในการ sup นี่คือหายไปเลยนะครับซึ่งก็คิดว่า ไม่ไม่ดีเท่าไหร่นะเออ ผมอยากให้มันแบบมีความสามารถในการ sup แบบตลอดเวลาเลยจะดีมากแต่ไม่ใช่ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเป็นสีสันกันไปนะครับผมนะตรงนี้นะฮะก็ผมไม่ได้อัพลิงก์มานะเสียดายนะพอดีผมจำไม่ได้ว่าเขาได้ EZA นะถ้าผมได้รู้ว่าเขาได้ EZA ก่อนหน้านี้ผมจะฟาร์มลิงก์เบอร์สิบเลยเหมือนไปคงวังเขียวแหละนะแต่ว่าไม่ทันแล้วนะจับทำคลิปก่อนแล้วกันตรงนี้นะ ส่วน category ก็มีอยู่ให้อยู่ประมาณห้า cat นะครับผมสำหรับโกคูตัวนี้นะครับมี cat เพียวไซย่า cat โกแฟม cat ซูเปอร์ไซย่า cat คาเมฮาเมฮาแล้วก็ cat ทูทัลสคูลนะครับผมนะเป็น cat ที่แบบแต่ละ cat ถือว่าใช้ได้นะเพราะว่าตัวเป็นตัวละครสาย sup ไงคือแบบเป็นตัวละคร sup ที่มีลิงก์ที่ดีเนี่ยมันน่าสนใจอยู่แล้วก็ถือว่ามี cat ให้อยู่ไม่ได้มากเกินไปแต่ว่าก็มี cat ที่น่าสนใจอยู่เยอะเหมือนกันนะครับเป็น cat ใหญ่ๆหลักๆหลาย cat นะ ไม่ว่าจะเป็น cat ซูเปอร์ไซย่า cat โกแฟมแล้วก็ cat พลังขึ้นเต่าเนี่ย น่าสนใจมากนะเดี๋ยวผมมาลองเล่นใน cat พลังขึ้นเต่านะครับผมว่าเป็นยังไงไปลุยได้ ก็ผมมาก็เจอแล้วนะครับผมสำหรับ turn แรกของเขานะฮะ นะเปิดมาเนี่ยโอ้ว้าว ทำผมยิ้มว่ะ <laughs> ทำผมยิ้มได้แล้วเนี่ยโอ้โหไม่คิดว่าตัวละครสุดเก่าแก่โอตาคุของเราที่แบบเล่นมาตั้งแต่ต้นเกมอ่ะ ปัจจุบันแม่งแบบสามารถเล่นจริงในทีมพวกพลังขึ้นเต่าทีมใหญ่ๆได้เลยนะ เพราะว่าดูก็รู้แล้วมันมันโอเคมาเล่นได้อ่ะดูดิ defense เปิดมาหนึ่งแสน defense อ่ะ ใช้ได้ไหมใช้ได้นะ คือ turn นี้ไม่ได้มี support ให้แก่ตัวมันเองด้วยซ้ำนะครับลิงก์ก็ไม่ได้อัพเต็มด้วยนะครับผม support ตัวละคร support ที่มี defense หลักแสนก็โอ้โหมันถือว่าดีแล้วนะครับแล้วตีเสร็จเนี่ยมันจะบวก เอ ที เค Defense เพิ่มด้วยไงดังนั้นมันยังมีความสามารถที่ถึกได้มากกว่านี้ นะครับถ้าไม่นับเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเออ ถ้าเกิดว่าเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือ defense จะวงประมาณแบบแสนบวกได้เหมือนกัน ซึ่งถือว่าดีนะครับ แต่เป็นแสนบวกที่ไม่ได้มีความสามารถในการการ์ดหรือว่าป้องกัน damage อะไรนะ ก็อาจจะโดนเจ็บหน่อยๆในบางด่านนะครับผม นะ ในด่านที่มันยากๆหน่อยที่มันตีแรงหน่อยจะเจ็บหน่อยนะครับผม แต่นี้ไม่หน่อยผมว่าเจ็บหนักเลยแหละ เจอเป็นตัวละครสีเขียวด้วยแสนเก้า แรงอยู่ดีวะ นะ damage ล้านห้าใช้ได้อยู่นะ ปรับเข้าให้ ตีเสร็จบวก defense เพิ่มไปนะครับผม นะ เมื่อกี้เราเลือดเราเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่อย่างวะ เมื่อกี้เราโดนลาดิสตีเข้ามาก็น่าจะน่าจะต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม หรือเปล่า เออ ผมไม่รู้ว่าเมื่อกี้คือตอนที่เราโดนลาดิสไม้ตายเข้ามาเนี่ย มันทำให้ passive ของโกคูมันกลับไปตอนแบบ กลับไปตอนเลือดต่ำหรือเปล่า ถ้ามันกลับไปตอนเลือดต่ำแสดงว่า damage เมื่อกี้คือเป็น damage แต่ว่าตอนมันเลือดต่ำนะ เออ คือจะมี defense ที่เยอะมากๆ แต่ว่า damage จะหายไปนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ดูทรงอาจจะแบบอาจจะยังไม่ถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ น่าจะแบบเฉียดๆเมื่อกี้รู้สึกนะ เออ เหมือนจะเฉียดๆเลือดประมาณแบบครึ่งสี่สิบแกดที่สี่สิบแกดเลยนะ ประมาณ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ มั้ง คงไม่ต่ำกว่าเมื่อกี้ คงไม่ต่ำกว่า สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ damage ก็ประมาณล้านห้า แต่ว่ายังไม่แน่ใจนะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปการันตีดีกว่า เดี๋ยวรอดู turn หน้า turn ใหม่ จะได้รู้ว่ามัน damage เท่าไหร่นะครับผม แล้วนี้ผมทำอะไรอยู่เนี่ย ผมเอาโกฮังตัว support ไปแท้งเนี่ยนะ คิดอะไรอยู่ว่ากู เมื่อกี้ผม ผมเล่นตำแหน่งผิดนะ ให้โกฮังไปโดน โอ้ตายแล้วกู แม่งเอ้ย ไม่เป็นไรครับ ถือว่าจะได้เห็นว่าเวลา passive ตอนเลือดต่ำ defense เท่าไหร่ defense แสนสามเองเหรอ ถือว่าถึกขึ้นมาไม่ได้มากเท่าไหร่เนี่ย เออ อันนี้ no support defense ได้มาแสนสามนะครับ ไม่รู้ว่าติดการ์ดไหมครับ มีโอกาส high chance ในการการ์ด แต่ถ้าติดมันจะถึกเลยนะ defense แสนกว่ามีการ์ดนะให้เนี่ย มันจะถือว่าถึกเลย มาลองดูกันนะครับผม นะ ตรงนี้ก็คือจะเสียความสามารถในการนะ จะเสียความสามารถในการที่จะ support ไปแล้ว แต่ว่ากลับกันมันจะมีความสามารถบวก defense แล้วก็มีอะไรการ์ดมาให้ ซึ่งไม่รู้ว่าติดไหม damage หนึ่งล้านโอเค อันนี้ถือว่าเบาแล้วนะครับ ติดเบิ้ลเป็นล้านหนึ่ง อือฮึ จังหวะตอนเลือดต่ำไม่ได้ไม่ได้เก่งกว่าตอนเลือดเยอะนะ ผมบอกเลยนะ อันนี้ติดการ์ดตีไม่เข้า โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ เสียดายเป็นแค่โอกาส high chance เป็นโอกาสไง คือเราไม่สามารถไปไว้วางใจได้ไง ถ้ามันติดแบบมันก็อีกเรื่องหนึ่งก็ถือว่าดีไปไง แต่ว่าขึ้นชื่อว่าโอกาสมันมีกับติดและไม่ติดอยู่แล้วอ่ะ ถ้ามันไม่ติดนี่คือ ถ้าไม่ติดมันจะสร้างปัญหาให้ทีมได้ <laughs> ผมบอกเลยนะ เออ ถ้าไปเจอบอสสีเขียวแล้วไม่ติดการ์ดนี่แบบแม่งก็อันตรายอยู่ดีอ่ะ ดังนั้นผมมองว่าเป็นความเสี่ยงมากกว่านะ มันเสี่ยง มันคือความเสี่ยงอ่ะ อืม มันคือความเสี่ยงแหละนะ ถ้าเสี่ยงถูกก็ดีไป ถ้าเสี่ยงผิดก็แย่หน่อยอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งก็แบบ อารมณ์ประมาณแบบโอกาสติดในการหลบอ่ะ เออ คือคือการอันนี้คือแบบจะหลบไหมนี่คือจะกาดไหมอะไรแค่เหมือนเหมือนกันเลยนะฮะ ดูว่ามันจะกาดหรือเปล่า นั่นแหละนะ ซึ่งผมชอบ แน่นอนว่าผมชอบร่างตอนแบบเลือดเยอะมากกว่า เลือดเยอะแม่งเก่งกว่าแน่ๆ ผมบอกเลย เพราะว่ามันได้ผล support ได้บวก เอ ที เค defense เพิ่มจะสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มันก็ไม่ได้ต่างกันหรอกจากตอนเลือดน้อยอ่ะนะ defense ก็ไม่ได้ต่างจากตอนเลือดน้อยมากหรอก มันต่างแค่ไม่กี่หมื่นเอง ผมบอกเลยไม่ต่างมากนะครับ passive ตอนเลือดเยอะเก่งกว่าเยอะเลย ผมบอกเลยว่า passive ตอนเลือดเยอะแม่งเก่งกว่ามากนะฮะ ถึงแม้มันจะมี defense ที่ไม่ไม่ได้มากกว่าตอนเลือดต่ำแต่ว่ามันมีความสมดุลมากกว่าไง มันสร้างประโยชน์ได้มากกว่า เออ ตัวละครสาย support อะนะ ดีกว่าอยู่แล้วนะครับผม มาครับ turn นี้เราเลือดต่ำนะครับผม แต่ว่าผมจะลองใช้ item heal ดิว่ามันจะได้ passive support ไหม แต่ดูทรงมันคงไม่ได้เพราะมันเหมือนจะเป็น passive แบบว่านับแยกกันปะเออ นับคนละ turn กันอะนะ หรือเปล่าวะ เมื่อกี้คือเราเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าผมใช้ item heal ช่วยนะ ตอนนี้คือเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ไม่รู้ว่ามันยังคง passive เหมือนเดิมไหม แต่ว่าดูทรงน่าจะใช่เหมือนเดิม น่า น่าจะ น่าจะอิงตามที่มันเลือดต่ำเหมือนเดิม ตอนเปิด turn มาครั้งแรกอะนะ เออ คือมันนับเป็น turn มันไม่นับภายใน turn เลยนะ มันนับเป็น มันนับเป็น turn ไปอะนะ turn นั้นเริ่มมายังไงก็คืออิงตาม turn นั้นเลยนะครับผม คือถ้าเราใช้ item heal ใน turn นั้นก็ไม่น่าเกี่ยวแล้วแหละนะ ขึ้นอยู่กับ turn นั้นมากกว่านะ อืม คือมันแบบ มันไม่ได้ real time เอาง่ายๆ คือมันไม่ได้แบบเป็น passive real time ครับผม ดูทรงแล้วนะฮะ นะ ตอนนี้คือยังน่าจะไม่ได้สามารถ support ทีมได้นะครับ เนี่ย damage ก็ล้านสองนะฮะ ประมาณนั้น แอบเสียดายเนาะ passive มัน support แบบเมื่อตอนเลือดเยอะเท่านั้นเองอะเสียดายมากเลย ถ้าเกมแบบเกมมันโดนเราเลือดน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันก็ทำอะไรแทบไม่ได้นอกจากแท้งอะ แล้วแท้งก็ไม่ชัวร์ด้วยไง มันเลยเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีผมว่า มันจะดีก็ดีไม่สุดนะ ดีตอนเลือดเต็มซะเปล่าอะนะ เออ ดีตอนเลือดเต็มอย่างเดียว เอาง่ายๆ เลือดน้อยก็มีดีแหละ แต่ว่า อย่างที่ผมบอกไปหลายรอบมันเสี่ยงเกินไป ผมไม่ค่อยชอบตัวละครแนวนี้เท่าไหร่นะ ดาบสองคมว่ะแม่งเอ้ย อืม แต่ในแง่การใช้งานถือว่าใช้งานได้ดีนะ เพราะมันลิงก์กับพวกชาวบ้านได้ เมื่อกี้ผมลิงก์กับพวกโกฮังอะไรอย่างงี้แม่งได้กับ full link เนี่ยนะ เออ เพราะตัวมันเองผมแอบผมแอบไปดูมาว่ามันสามารถลิงก์กับโกฮังได้แบบหลายลิงก์มาก โกฮังนี่คือโกฮัง แอล อาร์ นะ ได้ประมาณ ห้าหก ลิงก์เลยมั้ง ประมาณห้าลิงก์อ่ะ เออ เยอะอ่ะ งั้นก็คือมันสามารถ support ให้โกฮังได้ด้วย แล้วก็ลิงก์ด้วยกันก็ได้ดีด้วยไง ดีเลยนะ อย่างงั้นเวลามันเลือดเวลาเราเล่นเลือดเต็มเข้าไว้นี่คือมันคือตัวละครตัวฟรี support ที่แม่งโคตรดีอ่ะไม่แย่เลยอ่ะดีมาก แต่ว่าเลือดต่ำก็อีกเรื่องหนึ่งอ่ะเออ นะ บุคคลสอง <laughs> บุคคลสองบุคลิกนะฮะเลือดเยอะและแม่งเก่ง support ได้นะครับเป็นคนดีเลือดต่ำนี่คือ <laughs> ถึกอย่างเดียวไม่ทำอะไรเลยนะครับผมแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะตายเองด้วยนะฮะ มา turn นี้น่าจะเป็น turn ที่หนักหน่วงใช้ได้นะครับเพราะว่าเรามีลิงก์เต็มที่แล้วก็ support full steam และตรงนี้นะครับลิงก์ทำงานครบเซตแต่ว่าลิงก์ไม่สิบนะครับมี support ของโกฮังนี้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโกคูนี้อีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหนักแน่นอนตรงนี้ นะฮะ ผมขอใช้ที่มันช่วยเป็นของท่านวิศกันเพราะว่าโกฮังรับไม่ไหวแน่ๆตรงนี้นะครับ defense เท่าไหร่ดู defense แสนสองนะครับผมใช้ได้นะฮะใช้ได้เลยใช้ได้เลย ตีมาตาเสร็จก็ประมาณ defense แสนห้าประมาณนั้นเลยนะครับผม ซึ่งโกคูมันก็ถือว่ากลางๆแต่มีทีมให้อยู่ มีทีมให้อยู่ที่ดีอ่ะเออ มีบ้านที่ดีให้อยู่อย่างนี้ดีกว่านะ มีทีมขึ้นเต่านะครับมีลิงก์ที่ดีกับชาวบ้านเขาก็ดีไปหน่อยดีอีกเรื่องหนึ่ง damage สองล้านหนึ่งนะครับผม ใส่เข้าไปบาม ล้านหนึ่งเบิ้ลธรรมดา จะได้ปะ นะ น่าจะเบิ้ลไม่ตายสักหน่อยนึงนะฮะ damage สองล้านนะครับผมเวลามี support แบบเต็มที่ full steam link เต็มทุกอย่างก็สองล้าน damage นะครับ ไม่น่าจะได้มากกว่านี้แล้วมั้งเออ อันนี้คือแบบความเป็นจริงนั่นแหละปกติพื้นฐานเลยนะประมาณสองล้านกว่าได้ นะครับผมมากสุดก็ประมาณสองล้านกว่าเลยมั้งตามความเป็นจริงแล้วนะครับผมอืม มันจะดีในพวกด่านเกมสั้นๆว่าแบบว่าเน้นจบเร็วป่ะเออคือเน้นแบบเปิดมาใช้ความสามารถในการ support แล้วก็เล่นเล่นแบบเล่นรีบผ่านด่านอ่ะเออ ถ้าเป็นด่านแบบโดคังอีเวนต์นี่คือสบายสบายเลยอีเวนต์สบายมากนะครับเพราะว่าด่านนั้นนี่คือแบบ ถ้าเป็นด่านแบบพวกโดคังอีเวนต์นี่คือสบายมากนะเพราะเป็นด่านธรรมดาไง เน้นเกมเลยอยู่แล้วคือเลือดเราไม่น่าต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรอกเออ นะ แต่ถ้าเป็นเกมยาวนี่คือมันจะมีเลือดแบบ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แล้วอ่ะคือมันบางทีมันก็เลือดต่ำบางทีก็เลือดเต็มอะไรเงี้ย มันเลย passive ในการ support จะไม่คงที่ไงเออ มันเลยทำให้แบบความสามารถในการ sup ของโกคูมันจะไม่คงที่เอาอะ เลยแบบว่ามองไม่ดีเท่าไหร่ ถ้าเปลี่ยนจากโอกาสในการกาดเป็นการกาดเลยเนี่ยมันจะโคตรดีเลยเว้ย แม่งมาตายตรงมันมาตายตรงโอกาสในการกาดเนี่ยแหละฮะแม่งเป็นแค่โอกาสไง ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นจริงไหมอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าเป็นจริงหรือเปล่าไม่รู้ว่าติดจริงหรือเปล่าต้องมาลองตีทีนึงถึงจะรู้นะครับนะ คือจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อโดนโจมตีแล้วไงนะ มันเลยแบบเป็นข้อเสียของการติดกาดเลยไม่รู้ว่ามันติดหรือไม่ติดเนี่ยเออ นะครับ ต้องมาลองโดนตีมาก่อนจะรู้มันติดหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ รอบนี้ defense หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับผม ประมาณนั้นนะฮะ คือ defense เปิดมาเวลาคู่โกฮังอ่ะไอโกฮัง แอล อาร์ นะ ถึงแม้จะไม่ได้มี support ก็ defense ประมาณหลักแสนเป๊ะๆเลยถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ แต่ถ้ามี sup ก็ประมาณแสนกว่านะครับแสนสองแสนสามประมาณนั้นเลยนะครับนะ ตีไม่ตาสึกก็ประมาณแสนสี่ได้เหมือนกันนะครับซึ่งถือว่าโอเคสำหรับตัวละครสาย support นะอืมใช้ได้อยู่ support ได้ลิงก์ดีเนี่ยลิงก์กับโกฮังแม่งโกฮังตีห้าล้านสามเอาเรื่องนะ โกฮังตีแรงเลยนะเว้ย <laughs> นะ damage ก็สองล้านประมาณนี้ครับ ตีประมาณสองล้านกว่าสองล้านสองอะไรเงี้ยนะครับถ้ามันติดเบิ้ลก็สองล้านสองได้ปะ ซึ่งผมจะบอกว่ามันก็แบบว่าไม่ได้ลิงก์เพียงแค่ดีกับโกฮังนะ ลิงก์กับพวกตัวละครตัวอื่นก็ได้นะพวกแบบพวกตัวละครเก่งๆดีๆเท่ๆอ่ะพวกเวต้าก็ได้เหมือนกัน นะ เพราะว่าอย่างน้อยก็คือมีลิงก์ซูเปอร์ไซย่าอยู่ด้วยนะครับลิงก์พลังขึ้นเต่าด้วยนะเออ เพราะว่าเวต้าใหม่ก็มีเหมือนกันลิงก์พลังขึ้นเต่าอ่ะนะครับ นะลิงก์กับเบโต้แดงก็ได้นะเออมันลิงก์ได้หลายตัวเลยแหละขอแค่ว่ามี passive ในการ support อ่ะ มันจะสามารถช่วยตัวละครเก่งๆหลักๆของของ rotation เนี่ยมันจะเก่งขึ้นเยอะเลย มี damage และ defense เพิ่มมาเยอะเลยแหละนะเพราะว่ามันได้ทั้งจากลิงก์และก็จากการเอ่อ support ของโกคูตัวนี้ด้วยนะครับมันถือว่าเจ๋งมากเลย นะ ถ้า passive การ support มันอยู่ถาวรน่ะผมแม่งโคตรชอบเลยนะ มันไม่ใช่ไงเออไม่ใช่นี่แหละ แอบเสียดายมากๆอ่ะ <coughs> โอ้ยไอเสียดายมากจริงๆนะ มันไม่ได้ผิดหวังอ่ะมันแบบมันถือว่าดีแล้วแหละแต่ว่าผมเสียดายตรงนี้หนึ่งหนึ่งอย่างคือมันแบบ นะ เสียดายจริงเออ support ดีนะแต่แบบ เลือดต่ำก็ไม่ได้แล้วอ่ะ <laughs> นะ นั่นแหละฮะผมก็ ประมาณนี้นะสำหรับคลิปของโกคูตัวละครห้าเม็ดในตำนานของเรานะครับโกคูสุดโอสกูของเราได้ อี ซี ที่ร้อยแล้วนะก็ถือว่าเก่งขึ้นเยอะมากๆแต่ก่อนทำอะไรไม่ได้เลยไง ตอนนี้คือเก่งขึ้นเยอะแล้วนะครับเป็นตัวละครที่สามารถ support ในทีมหลักๆเก่งๆได้ได้เยอะเลยแหละนะครับผม เป็นตัวละครที่สามารถหยิบมาใช้งานจริงได้เลยก็ว่าได้นะ เรียกอย่างนี้เลยก็ว่าได้เพราะว่ามันลิงก์ดีไงเออ เล่นในทีมแบบพวกทีมพลังขึ้นเต่าทีมโกแฟมก็ได้นะแต่ว่าคงเป็นทางเลือกรองๆแหละผมว่านะครับเผื่อใครแบบไม่ได้มีตัวละครเยอะมากไงเออไปฟาร์มฟรีมาได้ได้ EZA ก็ทำมาซะก็ถือว่าเล่นได้ดีเหมือนกันนะครับไม่ได้แย่ซึ่งถ้าใครมีความคิดเห็นเสริมตรงไหนนะครับก็สามารถเสริมและพูดคุยมาแชร์กันได้เลยนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับว่าตัวละครตัวนี้นะครับมันเป็นยังไงมีความถูกใจสำหรับคุณเองไหมรู้สึกยังไงกันบ้างก็มาลองพูดคุยกันได้นะครับผมนะงั้นก็โอเคแล้วกันคลิปนี้ผมต้องขอตัวจบคลิปลงเพียงแค่นี้ นะครับถือว่าดีขึ้นเยอะแต่ ไม่ได้ทำให้ผมว้าวมากนะครับ สิ่งที่ทำให้ผมว้าวมากคือเรื่องของการ support และก็ link skill ที่ดี นะอืม ซึ่งมันก็มีแววมาแล้วแหละมีแววตั้งแต่ตอนไม่ได้ EZA แล้วคือมันเป็น link skill ที่ดีแล้วก็ support ได้นะครับ แต่ผมไม่นึกว่าตอน EZA มันจะทำให้ passive ต้องเลือดต่ำก่อนเอ้ยต้องเลือดมากก่อนถึงสามารถ support ได้ นึกว่าเกมมันทำแบบว่าอยู่ถาวรเลยจะดีมากไม่ใช่นี่แหละนะเออนะครับผมงั้นก็โอเคแล้วกันคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย ตูม